ไอ้เฟียส มึงร้องไห้ทำไม
มึงรู้ไหม ตอนที่กูปากดีใส่ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ กูไม่มั่นใจเลยอะ ว่ามึงจะเลือกกูไหม มึงจะตามกูมาไหม กูเอาแต่คิดว่า มึงคงไม่เลือกกูอะ แล้วหลังจากนี้กูจะทำยังไงอะ
มึงก็รู้ ว่ามึงคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตกูอะ
กูไม่รู้อะ ตั้งแต่มึงบอกว่า ทนเห็นหน้ากูไม่ได้อะ กูก็ไม่รู้อะไรเลยอะ
ไอ้เฟียส
กูไม่รู้ด้วยซ้ำอะ ว่ากูควรมาที่นี่ไหม มึงบอกว่ามึงไม่อยากเห็นหน้ากูอะ พวกเราควรกลับไปเป็นเพื่อนกันนะ แต่เลโอ กูทนไม่ได้อะ ทนไม่ได้ที่ต้องเห็นมึงไปกับคนอื่นอะ กูรักมึงนะ กูรักมึงจริงๆอะ กูสัญญา ว่ากูจะมีแค่มึง กูจะไม่มีใคร มึงอย่าทิ้งกูนะ กูทนไม่ได้จริงๆอะ ที่กูจะต้องไปแค่เพื่อนกับมึงอะ
กูขอโทษ กูก็ทนเป็นแค่เพื่อนกับมึงไม่ได้เหมือนกัน กูบอกกับน้องกูว่า ขอแค่ให้กูอยู่ข้างๆมึง ต่อให้เป็นเพื่อน หรือเป็นอะไรก็ได้กูก็ยอมทั้งนั้นน่ะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย กูไม่อยากเห็นมึงยิ้มให้ใคร ไม่อยากเห็นมึงจูบใคร ไม่อยากให้มึงรักใครนอกจากกูอะ
ในทุกๆครั้ง ที่เราสบตากัน
กูต่างหาก ที่ทนเป็นแค่เพื่อนกับมึงไม่ได้อะ
ไม่มีครั้งไหนที่ใจ ของฉันไม่ไหว
แต่มึงบอกว่า
หวั่น
ทนเห็นหน้ากู ไม่ได้แล้วไม่ใช่หรอ
เพราะกูกลัวว่าจะทำร้ายมึงไง
มึงไม่เคยทำ
มึงไม่รู้หรอกว่ากูห่วงมึงแค่ไหนอะ มึงไม่รู้หรอก เวลามึงอยู่กับคนอื่น กูอยากจะกระชากมึงออกมา กูอยากจะขังมึงไว้ ไม่ให้เจอใครหน้าไหนทั้งนั้นน่ะ มึงไม่รู้หรอกว่ามีปีศาจอยู่ในใจกู ที่จะทำร้ายมึงเมื่อไหร่ก็ได้อะ กูไม่อยากทำร้ายมึงเหมือนแม่มึง กูทนแทบจะไม่ไหวแล้ว กูเอาแต่คิดว่า อยากให้มึงเป็นของกูคนเดียวเท่านั้น
มึงทำได้นะ มึงจะขังกู จะมัดกู มึงทำได้ เพราะหัวใจกูเป็นของมึงมาตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่ฉันนั้นได้พบและได้รักเธอเราผ่านวันและเวลามาไม่น้อยเลยทำให้ฉันได้รู้ว่าจะไม่มีใครเหมาะสมกับเธอ
เรารักกันใช่ไหม
เท่ากับฉัน
ใช่ เรารักกัน
มีแต่เธอผู้เดียวหมดทั้งหัวใจให้วางใจได้เลยจะไม่มีผู้ใดแค่เธอเชื่อมัน Baby please don't say no กับฉันเลยเธออย่าพูดอีกถ้าบางครั้งที่ฉันไม่กล้าพูดไปจนมันทำให้
ใกล้กันจัง
หัวใจมึงกับกู
เธอไม่ได้รับรู้อยากขอเพียงสิ่งเดียวคือเชื่อว่าหัวใจเราใกล้กัน
ใกล้กันแล้วนะ